โอเค ก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป EP เสริมเข้ามานะครับนะ EP เสริมนี่คือการเล่าเรื่องผีนะครับ ที่ผมได้บอกคลิปก่อนหน้าไว้นะครับว่า เราจะลองทำแบบนี้ดูไหมเผื่อใครอยากจะรับฟังนะครับ แล้วก็จะได้รู้จักผม มากขึ้นบ้างก็ได้นะ โอเคนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องที่เกิดจาก กับผมเองนะ คือผมประสบพบเจอเองนะครับ เราอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ โปรดใช้วิญญาณในการรับชมด้วยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าผมก่อนที่ผมจะเจอเรื่องพวกนี้มันเกิดจากอะไรก่อนดีกว่าเนาะเราก็ค่อยไปกันนะ คือโดยผมส่วนตัวเนี่ยเป็นคนพื้นเพที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ พ่อแม่เป็นคนใต้ มีน้องชาย1คนนะครับ รวมทั้งผมเป็น2นะครับผม เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ มาเติบโตที่กรุงเทพนะครับ ประมาณช่วงป.3 นะฮะ ก็อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตในกรุงเทพมาเรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้เราก็รู้จักเพื่อนในหมู่บ้านเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ตอนแรกจากที่เราไม่รู้จักใครเลย แล้วก็เริ่มมีเพื่อนเยอะขึ้นเยอะขึ้น ทีนี้ก็รู้จักกันทั่วไปหมด แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ผม ชอบผู้หญิงอยู่คนนึง ก็คือเพื่อนด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าชอบกันแบบกุ้งกิ้งแบบ รู้สึกว่ารักชอบอะไรประมาณนั้นนะ อยากจะจีบเขา ตอนนั้นก็อายุประมาณ อยู่ประมาณช่วงม.3 นะฮะ 15 ป่ะวะ นะครับ น่าจะประมาณนั้น แล้วทีเนี้ย คือผมชอบมากเลยคนเนี้ย สมัยก่อนจะเล่นพายุกิใช่ไหม ผมเล่นได้มาผมจะเอาไปให้ผู้หญิงคนนี้หมดเลย นะ โห โคตรเปย์อะบอกเลย เปย์พายุกิอะมึง สมัยก่อนนี่มันโคตรเฟี้ยวนะ บอกให้ เปย์ทีเป็นถุงอะคิดดู แล้วทีนี้นะครับ มีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งของเพื่อนผู้หญิงคนเนี้ย เขาก็ เกริ่นมาว่า เอ้ย เดี๋ยวลองเล่นผีเหรียญกันไหม พอดีว่าพี่เนี่ยทำตารางได้ แล้วก็ พี่มีคาถาอัญเชิญ คือเขาจะรู้ทุกสูตรทุกอย่างเลยนะ เกี่ยวกับการเรียกหรือว่าการเล่นของผีเหรียญเนี่ย นะ ผีเหรียญเนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันคล้ายๆกับผีถ้วยแก้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้เหรียญ10ในการเล่นนะครับ แต่ตารางมันก็จะคล้ายๆกันก็คือเดินวนลูปเหมือนกันนะครับผม อ่ะ ทีนี้ค่ำคืนนั้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมไม่กล้าไปเล่น เพราะว่าผมก็ค่อนข้างจะกลัวใช่ไหม แล้วทีนี้ก็คุยกับเพื่อน คุยกับเบียร์ เบียร์ก็คือเพื่อนข้างบ้านอ่ะ เบียร์บอก เอาไงดีวะเบียร์คือ อยากไปเล่นอ่ะ เพราะว่า ถ้าไม่ไปเนี่ย คือ เพื่อนผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เขาจะไม่คุยกับเราด้วยอะไรประมาณนั้นอ่ะ เขาบอกว่าประมาณนี้นะ ผมก็เลยเอาไงดีวะ เบียร์มันก็เลยบอกว่า เฮ้ย ไปดิ เดี๋ยวไปเป็นเพื่อน เดี๋ยวไปด้วยกัน อ่ะ งั้นไปก็ไปวะ แล้วทีนี้ทางที่เราเล่นกันน่ะ ก็คือทางสามแพร่งนะครับ รู้จักทางสามแพร่งดีเนาะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนตัวทีนะครับ เราอยู่ระหว่าง ซอยตัวทีนะครับผมนะเราจะเล่นกันอยู่โซนนั้นเลยก็คือหน้าบ้านของรุ่นพี่นะครับ ทีนี้เราก็ตั้งรวมกลุ่มกันประมาณ7คนได้มั้ง มีผู้ชาย2คนก็คือผมกับเบียร์เพื่อนกันเพื่อนซีเลย ทีนี้เราก็ ไม่รู้นะไม่รู้ต้องทำไงก็คือรุ่นพี่ บอกอะไรก็ทำตามนะครับ และที่เหลือก็จะเป็นผู้หญิงหมดเลยแล้วก็มีรุ่นพี่ก็เป็นผู้หญิงนะครับผม แล้วทีนี้ก็นั่งล้อมวงกันแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยเขาก็จุดธูปใช่ไหม ระหว่างจุดธูปเนี่ยเขาก็วางกระดานไว้หมดแล้วนะครับจุดธูป1ดอกนะครับก็คือธูปเรียกผีนั่นเองแล้วก็ เรียกคาถาอะไรไม่รู้นะครับเป็นผมไม่รู้จักอ่ะไอศัพท์ที่เขาใช้อ่ะคือมันไม่ใช่ศัพท์คนทั่วไปที่เขามาคุยกันอ่ะ เขาก็กล่าวท่องคาถาแล้วก็เรียกอัญเชิญ ระหว่างที่เอาธูป ปักที่กระถางต้นไม้นะครับปักปุ๊บ เรานึกสภาพนะครับ บรรยากาศไม่มีลม และคืออยู่ในซอย และคือกระถางต้นไม้อ่ะมีอยู่2ต้น กระถางต้นที่ปักธูปอ่ะมีลมกระหน่ำเข้ามาแบบวืบแบบคือต้นไม้กระถางนั้นแม่งเซอ่ะแบบว่าเหมือนลมพัดแรงๆอ่ะ แต่กระถางอีกต้นหนึ่งนิ่งและคนที่ยืนรอบๆคือไม่รู้สึกถึงลมแต่ลมอยู่ที่กระถางต้นไม้ที่ปักธูป อารมณ์มันจะเป็นประมาณนั้นคือทุกคนเห็นหมดเลยว่าเฮ้ย ลมมันพัดตรงนี้ได้ไงวะพูดแล้วขนลุก แล้วทีนี้ธูปที่ปักอยู่ที่กระถางต้นไม้ใช่ไหม ที่ปักอยู่นะปักอยู่ดีๆอ่ะหลังจากลมเข้ามาวูบเดียวอ่ะและธูปแม่งก็หล่นลงจุ่มกับแอ่งน้ำเว้ย และธูปนั้นก็ดับนะครับ ทีนี้รุ่นพี่ก็บอกว่า สงสัยเขาจะมาแล้วแหละ งั้นก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับทีนี้เราก็ นั่งกันคนละทิศนะครับทางเข้าทางออกเราจะไม่นั่งนะ รุ่นพี่บอกว่าห้ามอยู่ทางเข้าทางออกเพราะว่า ทางเข้ากับทางออกเนี่ยมันเป็นทางที่วิญญาณผ่านที่มันเข้าแล้วก็ออกนะครับถ้าเกิดใครไปปิดทางเดี๋ยวมันจะชนเราอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นะครับก็เล่นไปเริ่มต้นก็เล่นกันไปสักพักตอนแรกก็ไม่เหรียญไม่ขยับนะผมก็เฮ้ยมันยังไงวะคือตอนนั้นตื่นเต้นมากนั่งกับเพื่อนสองคนเบียร์แม่งโคตรตื่นเต้นเลยวะ แล้วทีนี้ สักพักหนึ่งทุกคนก็เงียบครับ ที่เงียบเพราะอะไรรู้ไหมเหรียญแม่งวิ่งเว้ย มันไม่ใช่วิ่งแบบวุบวุบวุบไม่ใช่อย่างนั้นนะคือมันค่อยๆเดินครับค่อยๆไป แล้วรุ่นพี่ก็ถามชื่ออะไร แล้วมันก็ค่อยๆตอบ สมมติว่าชื่อแดงแล้วกันนะฮะมันก็ค่อย เดินไปที่สระแอดอเด็ก งองู อายุเท่าไหร่มันก็บอกเป็นตัวเลขมันก็เดินไปทีละช่องทีละช่องนะครับ และตายเพราะอะไร นะครับหลังจากนั้นน่ะหลังจากถามคำถามเนี้ยปุ๊บ เพื่อนในกลุ่มนะครับก็คือผู้หญิงผมเรียกมันว่าไอ้ปากกว้างปากมันจะกว้างๆหน่อยนะมันจะเสียงดังกว่านี้ แบบ คือแบบเหมือนสติแตกอะแบบว่ามันกรี๊ดกร๊าดเพราะว่าเหรียญนะมันเดินต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม ในจังหวะอารมณ์ตอนนั้นอะคืออีปากกว้างเริ่มสติหลุดแล้ว แล้วทีแบบ มันกลัวแล้วมันสั่น นะครับ เดินยังไม่ทันตอบคำถามสุดท้ายนะฮะ ไม่ไหว แล้วทีนี้อีปากกว้างอะมันเอามือออกจากเหรียญเว้ย แล้วรุ่นพี่ก็บอกว่า เฮ้ยเอาออกยังไม่ได้นะแต่มันเอาออกแล้ว จังหวะนั้นก็คือแบบมั่วไปหมดเลยนะครับแล้วรุ่นพี่ก็เริ่มงั้นขอยกเลิกแล้วเขาก็ท่องคาถาเพื่อยกเลิกเพื่อปิด ให้มันจบตอนนี้ก่อนใช่ไหม ส่วนอีปากกว้างอ่ะคือเหมือนมันหลุดไปแล้วอ่ะนะครับ ใครเรียกอะไรมันก็ไม่ฟังมันกลัวแบบตัวสั่นหมดแล้วก็ร้องไห้นะฮะ อันนี้นะสิ่งที่ผมประสบพบเจอก็คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเหรียญมันวิ่งได้เว้ยตอนแรกผมไม่ได้เชื่อนะแต่ว่าผมก็กลัวเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ไงใครดันหรือเปล่า และเพื่อนเป็นอะไร นะครับ เรื่องแรกนี้ก็ จบประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นก็ทุกคนก็แยกย้ายครับกลับบ้านนอนนะฮะ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือความรู้สึกแปลกๆที่แบบว่า คือผมนอนน้องสองคนอะแต่มันเหมือน มีอะไรอย่างหนึ่งที่แบบว่าทำให้เราตังหงิดใจอะเข้าใจปะ ทั้งที่ เรื่องทุกอย่างมันผ่านมานานแล้วเว้ย แต่ว่าเหมือนผมรู้สึกอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่แบบมองไม่เห็น นะ อันนี้คือ เรื่องเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของ การรู้สึกหรือว่าสัมผัสอะไรแปลกๆอะไรประมาณนี้อันนี้คือจุดเริ่มนะครับผมเขาคอ โครงเรื่องไว้ให้ก่อนว่าจุดเริ่มผม มาจากจุดนี้ทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ เรื่องต่อจากนี้ ยังมีอีกเยอะครับนะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบEP แนวนี้นะครับก็ ลองคอมเมนต์กันดูลองกดไลค์ให้ผมดูนะถ้าเกิดว่า ผลตอบรับดีทุกคนโอเค อยากจะฟังต่อ อยากจะให้ผมเล่าต่อผมมีอีกหลายเรื่องนะครับหลังจากนี้มันจะเข้มข้นกว่าเดิมเพราะว่า อันนี้ของจริงแหละ นะครับผม โอเคเนาะก็ถ้าอะไรที่ผมพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างนี้ผมพูดสดนะผมไม่ได้ร่างมาก่อนแล้วก็เนาะ ทำคลิปอะมันอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชื่นชอบก็อย่างที่บอกนะ ลองคอมเมนต์กันดูเราจะได้ รู้ว่าควรทำต่อหรือว่าพอแค่นี้ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปแล้วครับผม แหมบรรยากาศกำลังได้เลยสว่างใช่ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.